เช่นเดียวกันค่ะกับที่จังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้มีการตรวจหาสารเสพติดในอำเภอทั้ง 12 อำเภอค่ะแล้วก็หัวหน้าส่วนนะคะทุกภาคส่วนเลยรวมแล้ว
ครับ
117 คนด้านรักษาการผู้ว่าราชการนะคะก็กล่าวก่อนที่จะมีการจับเอาผิดคนใดคนหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะได้มีการเรียกประชุมนายอำเภอและก็ประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนในจังหวัดปัตตานีพร้อมกับขอความร่วมมือนายอำเภอทั้ง 12 อำเภอและหัวหน้าส่วนราชการรวมแล้วกว่า 117 คนเพื่อที่จะตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะโดยนายพานุวัฒน์เวชสารศรีผู้เป็นศูนย์อำนวยการป้องกันแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้มีการนำเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ามาร่วมกันตรวจหาสารเสพติดจำนวน 107 นายผลการตรวจทุกนายไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดค่ะ
ครับอย่างที่บอกนะครับว่า117นายนะครับตรวจแล้วก็ไม่พบสารเสพติดนะครับโดยทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้กล่าวนะครับว่านายกรัฐมนตรีได้มีการเน้นย้ำนะครับข้อสั่งการเรื่องของการกำหนดมาตรการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและก็อาวุธปืนโดยมีมาตรการที่สำคัญนะครับก็คือเกี่ยวกับอาวุธปืนการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและก็ทรัพย์สินตลอดจนการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่สำคัญก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ทั้งนี้นะคะทางจังหวัดเองก็ได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของบุคลากรในสังกัดแล้วก็จะทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้งหากว่าพบบุคลากรในสังกัดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็จะให้ดำเนินการทางวินัยและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดทันทีค่ะ